สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าอีกแล้วจ้า วันนี้เข้ามาที่บ้านนะคะ เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ แนะนำต้นไม้ที่เป็นมงคลมากๆค่ะ ทั้งอโกนิมาแล้วก็ไม้มงคลต่างๆนะคะ วันนี้เป็นชุดค่ะ รวมค่ะ เป็นไม้รวมนะคะ ไม้รวม รวมเงินรวมทอง รวมเสริมบารมี แล้วก็รวมโชคลาภค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ พี่อังไม่ได้ปลูกนะจ๊ะ ไม่ได้ตั้งกล้องด้วย อาจจะแบบภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ขออนุญาตนะคะ มาทำความรู้จักกับเงินเงินทองทองกันเลยจ้า ค่ะ เรามาดูต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นแรกเป็นไม้มงคลมากๆเลยค่ะ ห่อเงินห่อทองค่ะ น้องยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้คือน้องยังเล็กอยู่เพราะว่าพี่อังขยายนะคะ ขยายแล้วก็เลยเอาต้นเล็กๆมานะคะ ลักษณะใบเขาจะคล้ายๆใบโพหรือว่ารูปหัวใจเนาะ นี่ค่ะ ใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เขาจะม้วนทุกใบเลยนะคะ ตรงขอบๆนี้เขาจะม้วนทุกใบเลยค่ะ ก็จะเป็นลายอย่างนี้นะคะ เห็นลายไหม นี่ค่ะ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางนูนขึ้นมานะคะ ไม่บุ๋มนะคะ นูนขึ้นมา แล้วหลังใบของเขานะคะ ถึงจะต้นเล็กพี่อังก็ให้ดูชัดเจนได้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะนูนๆขึ้นมานะคะ เป็นลายเส้นอย่างนี้เลยค่ะ น่ารักนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ ก้านของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับพวก เอ่อ กวักใบโพนะคะ คล้ายๆกันตรงที่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอนะคะ แตกกอแล้วก็เป็นพุ่มๆพุ่มๆนะคะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับแล้วก็ไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ ชอบแดดลำไรนะคะ แดดลำไรแล้วก็น้ำปานกลางแล้ว ดินร่วนค่ะ ดินที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ ต่อมาต้นที่สองจ้า แก้วสารพัดนึกหรือว่าแก้วหน้าม้านั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวเมียนะคะ ตัวเมียเขาจะมีตัวเมียกับตัวผู้ซึ่งก็แตกต่างกันมากๆเลยค่ะ ลักษณะใบของเขา อันนี้พี่อังเอาต้นเล็กๆมานะคะ จริงๆขยายในอยู่ในโรงเรือนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอาต้นเล็กๆมาแบบกระทัดกระทัดรัดนะคะ มาแนะนำกันค่ะ เขาก็จะเป็นรูปหัวใจแหลมๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าสะดือของเขาเนี่ยนะคะ เว้าเข้าไปอย่างนี้เนาะ อันนี้พี่อังนั่งกลางแดดนะคะเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีลายเส้นสีขาวตัดสีเขียวเข้มค่ะ ส่วนลายที่เนื้อใบก็นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เด่นชัดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราดูหลังใบนะคะ นี่หลังใบของเขาจะออกสีม่วงๆนะคะ แล้วก็สันกระดูกนี้นูนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็เส้นเส้นของเขานี่ก็ซ้ายขวาซ้ายขวานี่ก็นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีลายริ้วๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือแก้วสารพัดนึกนะคะ คนสมัยก่อนนี้หรือว่าคนรักต้นไม้นี่ก็จะต้องมีให้ได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เพราะเชื่อกันว่า นึกอะไรคิดอะไรสมดังปรารถนาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ความเชื่อนะจ๊ะ อันนี้ความเชื่อค่ะ ต้นไม้นะคะ เป็นความหมายของเขานะคะ แก้วสารพัดนึกค่ะ ชอบแดดลำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัดใบเขาจะไหม้เลยนะคะ ไหม้ตรงขอบๆนะคะ ชอบแดดปานกลางหรือว่าลำไรนะคะ แล้วก็ดินร่วน เขาไม่ชอบให้น้ำขังเลยนะคะ ต้องดินร่วนนะ เพราะว่าเขาเป็นตระกูลไข่นะคะ ถ้าน้ำขังเนี่ยเขาก็จะเน่าแล้วก็เหลืองเป็นจุดๆนะจ๊ะ ถ้าเขาเหลืองตัดออกเลยนะคะ ตัดออกแล้วก็น้ำปูนใสที่เราหมักไว้ราดลงไปนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ตัวต่อมาจ้ะอัญมณีจ้ะ อันนี้ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ จริงๆเขาชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ อันนี้ดินแข็งไปนิดนึง แล้วก็น้ำอาจจะเยอะไปหน่อยนะคะ เขาก็ไม่ได้ชอบน้ำมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวพี่อังเด็ดใบ ใบที่เสียนี้ตัดออกเลยนะคะ พี่อังนี้นิสัยไม่ดี ต้องใช้กรรไกรเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เขาก็จะตัดกัดสีนะคะ อัญมณีนี่คือมีอัญมณีขาว อัญมณีแดงนะคะ ลายสวยมากเลยค่ะ สีแดงเลือดนกตัดกับสีชมพูจุดๆนะคะ แล้วก็สีเขียวเขียวอ่อนเป็นพื้น ขอบขอบเขาก็จะเป็นสีแดงอ่อนๆนะคะ ขอบเล็กมากๆจนแบบเหมือนเรามองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังใบนะจ๊ะ ด้านหลังใบของเขาก็จะเป็นจุดๆอย่างนี้เลยค่ะ มีแต่สันกระดูกนะคะ แล้วก็สันเส้นต่างๆ ก็จะนูนขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ เล็กน้อย และลำต้นของเขานะคะ ก็จะแตกกอเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นตุ่มๆไหมคะ ตุ่มๆนั้นก็คือเขาจะงอกออกมาอีกนะคะ งอกออกมาจากลำต้นใหญ่ๆของเขานะคะ หรือไม่งั้นก็งอกมาจากในดินนะคะ รากเข้าไปถึงไหนเขาก็งอกได้นะคะ ขยายนิยมขยายด้วยการแยกกอนะคะ หรือไม่งั้นก็ตัดเป็นท่อนๆไปชำนะคะ นี่คืออัญมณีนะคะ ชอบแดดปานกลางเหมือนกันค่ะ ไม่ชอบแดดจัดนะคะ เขาจะไหม้นะคะ แต่ถ้าไม่มีแดดเลยเขาก็ไม่สวยนะ ต้นนี้นะคะ แดดปานกลางเหมือนกับว่าตอนเช้า แดดส่องตอนเช้าถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็ชอบดินร่วน น้ำระบายได้ดี เป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคลนะคะ เสริมนะคะ เสริมบารมีนะคะ สำหรับอโกนิมา อัญมณีอันนี้นะคะ พี่อังก็เพิ่งแยกนะคะ แยกหลายกอเหมือนกันค่ะ วันนี้เข้ามาก็ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ โอเค ต้นต่อไปจ้า จะพูดผิดอีกแล้ว <laughs> กลางไม่ค่อยซัดก็ยัง <laughs> นี่จ้า รวยล้นฟ้าจ้า แก้วกาญจนานะคะ รวยล้นฟ้าหรือว่าแสงเงินแสงทองค่ะ แต่พี่อังขอเรียกรวยล้นฟ้านะคะ มันเจ๋งดี <laughs> ลักษณะใบจ้าจะเป็นสีเขียวเข้มเห็นไหมคะ ตรงกลางจะเป็นสีแดงนะคะ สีแดง แล้วก็สีเขียวเข้มเป็นเหมือนรูปหัวใจนะคะ แล้วก็สีเขียวอ่อนๆจะเป็นจุดๆตัดนะคะ ขอบใบแดงนะคะ ถ้าเขากัดสีมากๆเขาก็จะแดงเลยนะคะ ด้านหลังใบเนี่ยสวยมากเลยค่ะ สันกระดูกเขาจะนูนขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีลายลายลายนะคะ ลายจากด้านหน้านั่นแหละค่ะ แต่แต่ด้านหน้าเราก็เห็นเป็นอีกสีหนึ่งใช่ไหมคะ แต่เขาโปร่งแสงทะลุออกมาเห็นเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คืออัน เอ่อ ขอโทษค่ะ แสงเงินแสงทองค่ะ จะเป็นกอกอนะคะ รากเขาไปถึงไหนเขาก็แตกกอออกมานะคะ แตกเป็นพุ่มๆเลยค่ะ ชอบดินร่วนค่ะ แล้วก็ไม่ชอบให้น้ำขังเยอะนะคะ ถ้าเกิดน้ำขังเยอะเขาก็จะเน่านะคะ นานๆเราเอาน้ำปูนใส่รดก็ดีนะคะ รดสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ ชอบแดดลำไรนะคะ ถ้าแดดจะจัดใบขอบใบเขาก็จะไหม้ค่ะ คนรักต้นไม้ส่วนใหญ่เขาก็จะมีนะคะ ต้นนี้เพราะว่าราคาไม่สูง แล้วก็เลี้ยงง่าย ปลูกง่าย ขยายเร็วนะคะ แสงเงินแสงทองค่ะ สวยนะคะ พี่อังชอบแบบสีชมพูเนาะ ตัดกับสีแดง สุดท้าย มาดูต้นสุดท้ายกันนะคะ ต้นสุดท้ายนี่จ้า ของวันนี้นะคะ พี่อังมีเรื่อยๆนะ ไม่ใช่สุดท้ายของพี่อังนะจ๊ะ สุดท้ายของชุดนี้ค่ะ ชุดนี้เนาะ เห็นใบเขาไหม ใบเขาเสียหายนะคะ ถ้าใบไหนเสียหายเราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ต้นไม้เราต้องตัดเขาทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นโรคนะคะ เดี๋ยวมาดูลักษณะใบก่อนนะคะ จริงๆเขามีหลายชื่อนะคะ แต่พี่อังขอเรียกหัวใจเศรษฐีนะคะ น่ารักดี นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาเป็นรูปหัวใจเลย ต้องขออนุญาตนะคะ มือพี่อังดำตลอดเลย เพราะว่าปลูกต้นไม้อยู่ค่ะ แล้วก็มาทำคลิปค่ะ นี่ค่ะ เป็นรูปหัวใจขอบจะเป็นสีเขียวอ่อนหรือว่าอมเหลืองนะคะ เหลืองอ่อนๆ แล้วก็เป็นลายที่แบบตรงกันนะคะ ลายซ้ายขวาซ้ายขวานี่คือตรงกันเลยค่ะ หลังใบก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีเลือดหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นริ้วๆอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นริ้วๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือหัวใจเศรษฐีนะคะ สามารถที่จะปักชำได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปักชำหรือไม่งั้นก็ตอนนะคะ เขาก็มีเม็ดด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่นิยมนะคะ นิยมว่าปักชำ ของพี่อังก็ปักชำนะคะ ออกมาก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่พี่อังบังคับไม่ให้เขาใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเอาลงดินเนี่ยเขาจะต้นสูงใหญ่ได้ได้สูงมากๆเลยค่ะ แต่อันนี้เราก็จะเอาแค่แบบประดับนะคะ ใส่กระถางสวยๆ สามารถที่จะไว้ในร่มได้นะคะ เป็นไม้ประดับไม้มงคลแล้วก็ไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะ เรียกทรัพย์เนาะ นี่ค่ะ ลักษณะต้นของเขา อันนี้พี่อังก็ปักชำนะคะ แล้วเขาก็แตกกิ่งออกมา เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ทนนะคะ เราไม่รดน้ำหลายวันเขาก็อยู่ได้ ทนแดดด้วยนะคะ เห็นข้อไหมคะ นั่นแหละค่ะ พี่อังตัดแล้วเขาก็ใหญ่ๆขึ้นมานะคะ เลือกกิ่งที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ปักชำสามารถที่จะอยู่กลางแดดหรือว่าร่มลำไรก็ได้นะคะ แต่ถ้ากลางแดดนี้เราต้องให้น้ำเขาสม่ำเสมอนะคะราคาก็ไม่สูงมากนะคะ สำหรับเศรษฐีนะคะ หัวใจเศรษฐีต้นนี้น่ารักมากเลย พี่อังชอบมากๆเลยค่ะเรามาทวนอีกทีนะคะ ห่อเงินห่อทองค่ะ ต้นน้อยๆแสนจะน่ารักนะคะ ห่อเงินห่อทองค่ะ แก้วสารพัดนึกหรือว่าแก้วน้ำม้านะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยค่ะ ตัวผู้เขาก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็แตกต่างกัน แต่ก็สวยนะคะ ถ้าปลูกก็ปลูกคู่กันเนาะ อัญมณีจ้ะ อัญมณีแดงนะคะ ที่โรงเรือนพี่อังก็จะมีอัญมณีขาวด้วยนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็แสงเงินแสงทองนี่ก็ราคาไม่สูงนะคะ ราคาดีน่าปลูกมากๆค่ะ แต่กอเร็วด้วยนะคะ หัวใจเศรษฐีจ้ะ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามชมคลิปของพี่อังนะคะ ขอเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่อังด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์มีตังใช้กันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ต้นไม้มงคล ต้นไม้ประดับนะคะ ต้นไม้มงคลแล้วก็ต้นไม้ฟอกอากาศกับพี่อังคนบ้านป่าจ้ะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ